บทที่ห้าแผนสำคัญ
อายุ เพลาเป็นไงบ้าง
คนที่หลบซ่อนอยู่ที่นี่มาได้เกือบสองอาทิตย์ร้องถามด้วยหน้าตาเป็นกังวลและอยากรู้ใจจะขาด
หายดีแล้ว มึงไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะตอนนี้มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากกว่าการที่ณพินดาป่วยและนั่นอาจจะอันตรายถึงชีวิต
แล้วได้ข่าวเรื่องลีบ้างไหม
ชัชรันถามเสียงเข้มนี่เป็นอีกเรื่องที่ทำให้เขากลัดกลุ้มที่สำคัญตอนนี้เขาเองยังทำอะไรไม่ได้นอกจากเฝ้ารอให้เพื่อนค้นหาความจริงเพียงคนเดียวเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้คนร้ายไหวตัวได้ทำให้เขาอยากจะคลั่งพร้อมกับอดโทษตัวเองไม่ได้ที่ดูแลรียาไม่ดีจนคลาดกันเวทิตส่ายศีรษะเป็นคำตอบ
แต่มึงไม่ต้องห่วง กูจ้างนักสืบเพิ่มแล้ว
เพราะห่วงไม่ต่างกันตอนนี้สีหน้าของเวทิตก็ขึงเครียดเพิ่มหลายเท่าจนขนาดชัชรันก็รับรู้ได้
เรายังไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่าง และตอนนี้เพลากำลังตกอยู่ในอันตราย กูเพิ่งรู้ว่านุ่มส่งคนเข้ามาในบ้านของไอ้ก้าว
ชัชรันพอได้ฟังก็แทบจะยืนไม่ไหวพานใจหายวาบเพราะนั่นคือสัญญาณที่อันตรายที่สุดที่สำคัญณพินดาคงไม่ระแวดระวังอะไรแน่ในเมื่อไม่มีใครว่านลัดร้าย
กูต้องบอกไอ้ก้าว แล้วมันคนเดียวที่จะไปเอาหลักฐานที่มึงว่ามาได้ แต่มึงคงจะรู้นะว่าถ้าไอ้ก้าวมันเจอมึงจะเป็นยังไง
เวทิตว่าพลางเหล่ตามองและเป็นการบอกให้เพื่อนเตรียมใจ
กูยอมให้มันกระทืบจนตาย แต่ขอให้มันเชื่อแล้วลีปลอดภัยรวมถึงเพลาด้วย
ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตเขาก็ยอม
พรุ่งนี้กูจะพามันมา แต่อย่างน้อยเราก็มีหลักฐานนี่ หวังว่ามันจะมีสติมากกว่าอารมณ์
เวทิตพูดพร้อมกับหยิบมันขึ้นมาโชว์เพราะหลักฐานนี้เองที่ทำให้เขายอมเชื่อชัชรันและเริ่มไล่ล่าหาความจริง เช้าวันรุ่งขึ้น
มารอใครครับป้า ผมเห็นป้าชะเง้อคอและเดินวนไปวนมาหลายรอบแล้ว
คุณเพลานะสิคะคุณก้าวไปตลาดตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วยังไม่กลับมาเลยป้าโทรหาแกหลายรอบแต่ก็ไม่รับสายเลยค่ะวรมนอดห่วงไม่ได้ปกติคุณเพลาจะต้องกลับมาแล้วค่ะนี่ก็เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะที่สำคัญหากกลับช้าหรือไปทำธุระใดๆต่อนพินดามักไม่ลืมที่จะโทรบอกแต่คราวนี้กลับไม่มีและไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้หล่อนมีความรู้สึกห่วงนพินดามากขึ้นกว่าปกติ
ไปซนที่ไหนหรือเปล่าครับ แม่นั่นชอบทำตัวเหมือนเด็กให้คนอื่นเป็นห่วงอยู่เรื่อย หรือไม่ก็ไปช่วยแมว
น้ำเสียงนั้นค่อนไปทางกรุ่นนิดๆเพราะเจ้าหล่อนชอบทำให้ทุกคนเป็นห่วงจริงๆตอนนั้นก็ครั้งหนึ่งแล้วที่เขาถึงขั้นต้องออกตามหาแต่ไปเจอเจ้าหล่อนกับแมวตัวหนึ่งที่ได้ช่วยชีวิตและถึงขั้นเอาโทรศัพท์ไปประกันกับหมอรักษาสัตว์ไว้ก่อนเพราะเงินที่พกติดตัวไปด้วยไม่พอกับค่ารักษาพยาบาลแมวตัวนั้นลำบากเขาต้องพาไปไถ่โทรศัพท์คืนและไปหาซื้อที่นอนแมวอีกต่างหากไม่พอยังมีอาหารแมวแล้วอื่นๆอีกมากมาย
เดี๋ยวผมลองโทรให้ครับ
เนื่องจากสีหน้าของวรมนยังติดกังวลและยอมรับว่าตนก็ห่วงทว่ารอสายซะนานแต่อีกฝ่ายก็ไม่รับ
ไม่รับครับ อีกเดี๋ยวก็คงจะกลับมาป้าไม่ต้องห่วงไปหรอกครับ
ปากบอกไม่ให้ห่วงแต่อาทิตย์กลับไม่ยอมไปจากมานั่งหน้าบ้านยังลองกดโทรศัพท์ไปหาอีกครั้งก็ไม่มีการรับสายจนเริ่มโมโหและคาดโทษเจ้าหล่อนไว้สักสิบนาทีต่อมาก็มีสายโทรเข้าทำให้โล่งอกเพราะมันคือสายโทรเข้าจากเบอร์ของณพินดา
อยู่ที่ไหนฮะ ไปซนที่ไหน ไม่รู้หรือไงว่ามีคนเขาเป็นห่วง
ทันทีที่รับสายอาทิตย์ก็ถามไปอย่างน้ำเสียงขุ่นๆนี่หากอยู่ใกล้คงจับหล่อนมาตีก้นแล้วทว่าเสียงที่ตอบโต้กลับมาไม่ใช่ณพินดาแถมพออีกฝ่ายพูดถึงสาเหตุที่มารับโทรศัพท์แทนก็ทำให้อาทิตย์ตกใจและหน้าซีดก่อนถามด้วยอาการใจเสีย
หมายความว่ายังไงครับ เธออยู่โรงพยาบาลเหรอครับ
ใช่ค่ะเธออยู่โรงพยาบาลที่ ครั้นเมื่อได้ยินประโยคที่ยืนยันหัวใจของอาทิตย์ก็สั่นคลอนกว่าแผ่นดินไหวพานทำให้มือไม้อ่อนแรงไปหมดแต่ก็ตั้งสติแล้วรู้ว่าตัวเองไม่ควรมานั่งตกใจเขาควรไปที่นั่นให้เร็วที่สุด
ผมจะรีบไปครับ
จากนั้นก็กระโจนตัวไปสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วขับออกไปอย่างเร็วยวดในใจภาวนาให้การจราจรไม่ติดขัดเพราะตอนนี้ใจเขานั้นลอยไปหานพินดาแล้วและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมนพินดาถึงไปอยู่โรงพยาบาลได้เขาทราบเพียงมีคนนำเจ้าหล่อนมาส่งโรงพยาบาลด้วยอาการหมดสติ ดวงตาคมของอาทิตย์ในตอนนี้สื่อได้ถึงความห่วงใยที่มากล้นและมีความกลัวประดับอยู่ด้วยแถมยังรู้สึกทรมานยิ่งกว่าครั้งไหนๆพร้อมภาวนาขอให้นพินดาปลอดภัย
ผมมาหาคนไข้ที่ชื่อนพินดาครับ เธอปลอดภัยหรือยังครับ
อาทิตย์หวังที่จะได้รับฟังแต่ข่าวดีเท่านั้นไม่เช่นนั้นหัวใจคงทุรนทุรายไม่ต่างจากคนป่วยใกล้ตายแน่ ตอนนี้อยู่ในห้องพักฟื้นแล้วค่ะเดี๋ยวดิฉันพาไป
เหรอครับ เกิดอะไรขึ้น แล้วใครพาเธอมาส่งครับ
ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่วางใจจนกว่าจะได้เห็นกับตาว่าปลอดภัยแล้วจริงๆและไม่ลืมที่จะซักไซ้ต่อเพราะอยากจะรู้ถึงสาเหตุ มีชาวบ้านไปเจอเธอสลบอยู่แล้วพามาส่งค่ะส่วนรายละเอียดอื่นๆดิฉันไม่ทราบค่ะ นางพยาบาลบอกเพราะเรื่องนี้ถูกกำชับให้พูดน้อยที่สุดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อพาอาทิตย์มาถึงห้องดังกล่าวนางพยาบาลก็ถอยห่างออกไปชายหนุ่มรีบเข้าไปสำรวจเนื้อตัวของนพินดาแล้วก็พบว่ามีรอยแผลเต็มร่างกายส่วนที่บริเวณศีรษะด้านข้างมีผ้าพันรอบอยู่ศีรษะของหญิงสาวคงจะแตกและในตอนนี้นพินดาก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาอาทิตย์ทิ้งตัวนั่งลงข้างๆเพราะเขาไม่มีทางอุ่นใจนอกจากจะเห็นดวงตาคู่นี้กระพริบขึ้นมาก่อนจะจับมือเล็กมากุมไว้ ไม่ทันถึงสิบนาทีก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในห้องพักฟื้นนี้จากที่นั่งอยู่อาทิตย์กระเด้งตัวขึ้นอย่างเร็วเมื่อฟังคำจากปากของผู้พิทักษ์เสื้อสีกากีเพราะมีเรื่องที่ให้ต้องตกใจ
คุณหมายความว่ายังไงครับ มีคนตั้งใจชนเธอเหรอครับ จากปากของนายณรงค์คนขับรถรับจ้างที่คุณนภินดานั่งบริการครับ ซึ่งถูกนำส่งโรงพยาบาลที่นี่เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ฟื้นแล้วให้ปากคำ นายณรงค์แจ้งว่าเห็นรถคันหนึ่งขับตามไปตั้งแต่ไปรับคุณนภินดาหน้าบ้านแล้วครับ แต่ไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งรถคันนั้นเร่งเครื่อง แล้วขับมาชนจนรถเสียการควบคุมตกไปข้างทางแล้วก็สลบไปครับ ผมได้สอบปากคำจากปากคนที่พาทั้งสองมาส่งโรงพยาบาล ก็แจ้งว่าออกมาเห็นเหตุการณ์พอดีจำสีกับรุ่นได้ แต่รถนั่นไม่มีเลขทะเบียนครับแถมติดฟิล์มดำไม่เห็นหน้าคนขับส่วนคนร้ายน่าจะรู้ว่ามีคนเห็นจึงรีบหนีไปอย่างรวดเร็วครับตอนนี้ทางเรากำลังเร่งตรวจสอบจากกล้องจราจรแต่ผมต้องขอสอบปากคำคุณนภินดาด้วยเมื่อเธอฟื้น
บุรุษตัวโตยืนฟังด้วยสีหน้าเครียดขึงเพราะไม่คาดว่าเหตุการณ์จะเป็นไปในทิศทางนี้
ทางคุณนภินดามีศัตรูหรือช่วงที่ผ่านมาเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
เพราะมันจะเป็นเบาะแสที่ดีที่สุดจากปากคำของพยานแสดงว่าคนร้ายต้องมีการวางแผนไว้ก่อนและเชื่อว่าจะต้องเป็นคนที่รู้จักแน่
ไม่ครับเธอไม่มีศัตรูที่ไหนถ้าเธอฟื้นแล้วติดต่อผมกลับด้วยนะครับ ผมจะติดต่อไปครับ
วงหน้าคมเข้มเฝ้ามองนภินดาด้วยความเป็นห่วงและร้อนใจสมองนั้นขบคิดถึงคนที่จะเป็นคนร้ายทำร้ายนภินดาแต่รอบตัวของเจ้าหล่อนไม่มีใครที่จะร้ายถึงขนาดจะฆ่าแกงกันได้พวกญาติๆของหล่อนถึงจะร้ายแต่พวกนั้นหวังแต่เงินทองก็เท่านั้นขณะนี้จึงกังวลที่สุดหากไม่มีเบาะแสคนร้ายนั่นก็ยิ่งแย่นภินดามีแต่เสี่ยงกับเสี่ยงเหมือนยืนอยู่ในที่แจ้งแต่คนร้ายอยู่ในที่มืดความกลัวที่จะเกิดเรื่องร้ายขึ้นพุ่งทะยานเสียงประตูที่ถูกเปิดพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่เข้ามาทำให้คนเฝ้ารีบหันขวับไปมองซึ่งคนที่เข้ามาอย่างร้อนใจก็คือเวทิต
ไอ้ก้าว เพลาเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ฟื้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเพลาเป็นแบบเนี้ย
เขาทราบเรื่องจากปากของวรมนหลังจากไปหาอาทิตย์ตามความตั้งใจ
มีคนจะฆ่าเพลา
ดวงตาของคนฟังขยายกว้างและรับรู้เลยว่าอันตรายที่เขากลัวมันเริ่มไล่ล่าเอาชีวิตนภินดาแล้วแถมพอได้ฟังสถานการณ์ที่ทำให้นภินดามานอนที่นี่มันก็ยิ่งทำให้เวทิตไม่อาจรอช้าได้อีกแม้แต่วันเดียว
ไอ้ก้าวมึงต้องไปกับกู
เวทิตบอกพร้อมกับจับข้อมือเพื่อนและลากหวังให้ออกไปจากห้องด้วยกัน
อายุมึงจะพากูไปไหนกูไม่ไปกูจะไปเฝ้าแม่นั่นปล่อยแม่นั่นอยู่ในอันตราย
อาทิตย์ขืนตัวเต็มที่และสะบัดมือนั้นทิ้งไม่เข้าใจจนหรี่ตามองเพราะแทนที่จะช่วยกันเฝ้าช่วยกันดูแต่กลับจะให้ออกห่างไปที่สำคัญสีหน้าของเวทิตดูเครียดอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ถ้ามึงอยากเห็นเพลามีชีวิตอยู่มึงต้องไปกับกู ไม่ต้องห่วงเพลากูจะให้คนของกูมาเฝ้าเพลาก่อน ทำไมมึงพูดตรงนี้ไม่ได้ กูไม่อยากทิ้งนภินดา แล้วมึงจะพากูไปไหนไปคุยเรื่องอะไร
อาทิตย์อดตั้งคำถามไม่ได้
มึงต้องไปกับกูไปเจอใครคนหนึ่งก่อน กูขอ
น้ำเสียงนี้วอนขอจนอาทิตย์ยังสะดุดจนสุดท้ายอาทิตย์ก็ยอมพยักหน้ารับเพราะเชื่อว่ามันต้องเป็นเรื่องสำคัญมากแต่ก็ยังแอบห่วงนภินดาจนต้องหันไปมองทว่าก็เชื่อว่าคนร้ายไม่มีทางเข้ามาถึงโรงพยาบาลเพื่อฆ่าแน่ตำรวจก็ยังอยู่มากที่สุดคือเวทิตบอกว่าจะให้คนมาเฝ้า
ผมฝากด้วยนะครับถ้ามีใครมาเยี่ยมเฝ้าอย่าให้คลาดสายตานะครับ
โชคดีที่เพื่อนร่วมอาชีพย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลนี้จึงสามารถไหว้วานในเรื่องนี้ได้เวทิตพาอาทิตย์มายังที่พักซึ่งเป็นแหล่งกบดานของใครคนหนึ่งร่วมสองอาทิตย์แล้วและเวทิตเฝ้าสังเกตตลอดทางว่ามีรถติดตามมาหรือไม่กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยและคราวนี้เรื่องราวอาจจะดิ่งลงเหวลึกเพียงประตูบานหนึ่งที่เวทิตเคาะนั้นเปิดออกอาทิตย์ก็เนื้อตัวชาและเลือดขึ้นหน้า
ไอ้ชัดมึง
เพราะคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าคือคนที่ทรยศหักหลังอาทิตย์ตรงเข้าไปกระชากคอเสื้ออย่างคนบ้าคลั่งส่วนชัชรันไม่ได้คิดจะหนีเพราะถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้าและอธิบายให้ทราบความจริง
ฟังกูก่อนไอ้ก้าว
อาทิตย์ไม่ฟังคำใดๆทั้งสิ้นคนหัวร้อนเอาแต่ปล่อยหมัดจนเวทิตเข้าไปห้ามตอนนี้เองอาทิตย์ก็หันไปมองเพื่อนอย่างผิดหวังและโกรธจนควันแทบออกหู
ทำไมมันมาอยู่กับมึง หรือมึงร่วมหัวกับมันหักหลังกู ฟังกูไอ้ก้าวตั้งสติให้ดี ไอ้ชัดไม่ได้หักหลังมึง มันไม่ได้ลอบเป็นชู้กับลี
อธิบายไปก็ต้องดึงรั้งหมัดลุ่นๆของเพื่อนด้วยเพราะรู้ว่าตอนนี้เพื่อนกำลังขาดสติเพราะความโกรธขืนไม่ห้ามมีหวังชัชรันได้จมกองเลือดและคงได้หามส่งโรงพยาบาลแน่
มึงพูดบ้าอะไรยุ หรือว่าโดนมันเป่าหูจนสติไม่ดีไปแล้ว
ถามกลับยังเดือดดาลและยังพยายามที่จะสลัดเวทิตให้หลุดตอนนี้ยิ่งแค้นชัชรันที่ยังกล้ามาหลอกให้เวทิตเชื่อ
กูไม่ได้โดนมันเป่าหู แต่กูเชื่อหลักฐานที่มี
เวทิตรีบตอบ
หลักฐานบ้าบออะไรของมึง รูปพวกนั้นไง มันมาจากการตัดต่อ ซึ่งมีจริงแค่สองรูป นอกนั้นตัดต่อทั้งหมด
พร้อมกับบุ้ยปากให้เพื่อนได้เห็นชัดซึ่งรูปพวกนี้เขาก็ไปขโมยมาจากที่บ้านของอาทิตย์นั่นแหละเพราะรู้ว่าเก็บไว้ที่ไหนที่ต้องทำตัวเป็นหัวขโมยเพราะอยากให้มั่นใจก่อนว่าเรื่องที่ชัชรันยืนยันนั้นเข้าเขาว่าจะเป็นเรื่องจริงและกลัวว่าคนร้ายจะไหวตัวทันอาทิตย์มองไปแล้วก็ต้องสะดุดเพราะมันคือรูปที่เป็นหลักฐานเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาวของคนทรยศทั้งสองคน
รูปพวกนั้นมีเพียงสองรูปเท่านั้นที่จริง แล้วไอ้ชัดมันก็ยืนยันว่ามันกับลีไม่ได้เป็นชู้กัน
ซึ่งรูปที่เป็นจริงมีเพียงรูปที่ลียาขึ้นไปคอนโดของชัชรันและรูปที่ชัชรันจับมือลียาแต่ตอนนั้นเป็นการทำเพื่อให้กำลังใจและปลอบขวัญเท่านั้นส่วนรูปกอดจูบไม่เป็นความจริงมันถูกตัดต่อมาอย่างแนบเนียน
ไม่ได้เป็นชู้แต่หนีไปด้วยกัน มึงคิดว่ากูโง่มากหรือไง ถึงแต่งนิทานมาหลอกเด็ก กูไม่ได้หลอกมึงไอ้ก้าว กูกับลีบริสุทธิ์ มีคนใส่ร้ายกูกับลี
ชัชรันว่า
ใส่ร้าย ใครจะใส่ร้ายมึงด้วยเรื่องพวกนี้ไอ้ชัด ใครที่เอารูปไปให้มึง ก็คนนั้นน่ะ นี่มึงยังกล้าใส่ร้ายนุ่มอีกเหรอวะ ไอ้เลว
คราวนี้อาทิตย์ยิ่งเพิ่มแรงสะบัดให้พันธนาการหลุดเพราะทนฟังคำโกหกพวกนั้นไม่ได้และอยากจะไปล้อฟันของชัชรันให้หมดปากจะได้เลิกพูดจาพล่อยๆอีก
หยุดไอ้ก้าว หยุดบ้าแล้วมีสติ เลิกใช้แต่กำลังได้แล้ว ถ้าไม่จริงรูปพวกนี้ทำไมถึงถูกตัดต่อ กูจ้างคนมาพิสูจน์ กี่คนต่อกี่คนก็บอกเหมือนกันหมดว่าถูกตัดต่อมา
เวทิตถามกลับให้ได้คิดและทำให้อาทิตย์เงียบไปเพราะมันก็ถูกอย่างที่เวทิตบอกแรงที่ฝืนจึงค่อยๆลดลงไม่ต่างจากท่าทีที่ดูโกรธ
กูไม่รู้แต่กูไม่เชื่อมัน ถ้าอยากให้กูเชื่อ มึงบอกกูสิว่านุ่มจะมีเหตุผลอะไร
อาทิตย์ถามกลับอีกเช่นกัน
เพราะนุ่มแอบรักมึงไงไอ้ก้าว
ประโยคนี้เวทิตเลือกที่จะบอกเองเพราะอะไรหลายๆอย่างมันแน่ชัดจนเขาเองก็มั่นใจแล้ว
พูดบ้าๆนุ่มจะรักกูได้ไง นุ่มเห็นกูเป็นแค่พี่ชาย แล้วทำไมตอนนี้มึงถึงมีแหวนมั่นบนมือ คนที่มาขอให้มึงมั่นไม่ใช่นุ่มหรือไง
เพราะคนที่ทำให้การมั่นเกิดขึ้นอีกครั้งก็คือนลัททั้งที่จริงแล้วคนที่ถูกวางตัวให้เป็นคู่มั่นหมายตั้งแต่เด็กก็คือลียาต่างหากไม่พอคนที่อ้างว่าชัชรันและลียามีความสัมพันธ์ลับๆกันก็คือนลัทอีกพร้อมกับรูปที่ทำให้ทุกคนเชื่อก็มาจากเจ้าหล่อนโดยสาเหตุที่ทุกคนเชื่ออย่างไม่สงสัยก็เพราะมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของคอนโดที่ยืนยันได้ว่าลียาไปหาชัชรันหลายครั้งทว่าสาเหตุที่ลียาไปเป็นเพราะไปปรึกษาเรื่องที่ทำให้เจ้าหล่อนขวัญผวาและไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครต่างหาก
แล้วลองคิดดูดีๆ เหตุการณ์ที่ทำให้เพลานอนโรงพยาบาลอยู่ตอนนี้ทำไมมันถึงคล้ายตอนที่มึงจะมั่นกับลีทำให้ต้องเลื่อนวันมั่นไปจนไม่ได้มั่น
ราวกับว่าคนร้ายคือคนเดียวกันซึ่งเรื่องนั้นเกิดขึ้นราวๆหนึ่งปีก่อนกระทั่งตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้
มันอาจจะแค่บังเอิญ
อาทิตย์ว่าแต่น้ำเสียงเริ่มไม่แน่ใจ
มันไม่ได้บังเอิญนี่ก้าว มึงเชื่อกูว่าคนทำคือนุ่ม มึงก็รู้ว่าเพลาไม่คิดร้ายกับใครอ่ะไม่มีศัตรูแน่ เหตุผลที่ทำให้มึงเข้าใจกูกับลีผิด ไม่ใช่นุ่มหรือไงที่บอกมึง แต่ด้วยสถานการณ์มันพอเหมาะจึงทำให้ทุกคนไม่สงสัย
ชัชรันบอกเสียงหนักแน่นและจริงจังเพราะไม่เว้นแต่ณพินดาเองก็ยังเชื่อและไม่ได้มีการสืบค้นความจริง
แล้วมึงจะพาลีหนีทำไม กูพาลีหนีไม่ใช่เพราะล่อเป็นชู้กัน แต่เพราะลีไปรู้แผนการของนุ่มว่าตั้งใจจะฆ่าลีอีก ลีกลัวเลยอยากให้กูพาหนีไปตั้งหลัก ที่สำคัญนุ่มเองก็รู้แล้วว่าลีรู้
อาทิตย์เงียบไปนานหลายนาทีเพราะกำลังใช้สมองไตร่ตรองเรื่องทั้งหมดว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่อย่างไม่โอนเอียงและผลที่ออกมาก็คือใช่มันเป็นไปได้เพราะคนที่เข้ามาขอให้เขามั่นอีกครั้งก็คือนลัทเหตุผลของเจ้าหล่อนคือไม่อยากทำให้ตระกูลเสียหน้าทั้งที่ก่อนหน้านี้ลุงและป้าของนลัทไม่ได้เรียกร้องสิ่งนี้แถมยังมาขอโทษเขาถึงบ้านกับเรื่องที่หลานสาวได้ก่อไว้ทำให้เสียหน้าไม่ต่างกันเพียงแต่ไม่อยากจะเชื่อนลัทจะร้ายได้ขนาดนี้เชียวหรือ
ทำไมลีไม่มาปรึกษากู
นี่คืออีกข้อที่สงสัย
เพราะลีกลัวว่านุ่มจะรู้และนุ่มอาจจะจับตาดูอยู่แต่นุ่มก็รู้จนกูต้องพาลีหนีแบบนี้ และที่กูหายไปเพราะนุ่มส่งคนไปไล่ล่ากูกับลีจนกูต้องหนีหัวซุกหัวซุน และความสับเพร่าของกูทำให้กูพลัดกับลีจนตอนนี้ก็ยังตามหาลีไม่เจอ ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง ที่มึงพูดมามีหลักฐานอะไร กูไม่มี ไม่มี แต่มึงกล้าพูดบ้าๆแบบนี้มึงอยากตายใช่ไหม
อาทิตย์บอกเสียงห้วนและตาเขียวขุ่นราวกับยักษ์เพราะถ้ามันจริงเหตุใดถึงไม่มีหลักฐานเวทิตเร่งบอกต่อ
ฟังก่อนเสียก้าว มันไม่มีหลักฐาน แต่มึงจะเป็นคนที่ได้มันมา ยังไง
เวทิตเล่าถึงแผนการและบอกถึงสิ่งที่จะเป็นหลักฐานมัดตัวนลัทในทันทีและหวังว่ามันจะได้ผลพร้อมกับเชื่อว่าหลักฐานสำคัญนั้นยังอยู่มีอีกสองทางที่จะช่วยหาคำตอบได้ทางแรกเลยก็คือหาตัวคนขับรถนั้นให้ได้เขาเชื่อว่านลัทต้องจ้างคนที่มีประวัติอีกทางก็คือคนที่เข้าไปอยู่ใกล้ตัวของอาทิตย์ในเวลานี้
กูหวังให้มันสำเร็จ ตอนนี้กูห่วงทั้งเพลาทั้งลี
เวทิตว่าเสียงขรึม
ไอ้ก้าวกูรู้เรื่องทั้งหมดของมึงกับเพลาแล้ว กูขออย่าทำร้ายเพลาอีกเลย ถ้ามึงเกลียดหรือแค้นอะระหว่างเนี้ยมากระทืบกูกูยอม แต่อย่าทำร้ายเพลาอีกเลย มึงก็รู้ว่าชีวิตเพลาน่าสงสารแค่ไหน แล้วเรื่องนี้เพลาก็ไม่ได้ผิด เพลาไม่ได้รู้เห็นเป็นใจให้กูกับลีหนีอย่างที่มึงคิด
ชัชรันวอนขอทั้งน้ำเสียงและสายตาก่อนจะพูดประโยคหนึ่งที่กระแทกใจของคนฟัง
ที่สำคัญอะเพลารักมึง
แค่มองตาก็รู้แล้วก็เชื่อว่าอาทิตย์ก็รู้ด้วย คนถูกพูดถึงนิ่งเงียบไปเพราะข้อนั้นเขารู้ดี และรู้ด้วยว่าหากทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่เฝ้าคิดมาตลอดคนที่ผิดที่สุดก็คือเขา คิดจะแก้แค้นแต่ดันไม่สืบหาข้อเท็จจริง หวังแต่จะให้ชัชรันเจ็บ จนตาบอดและเลือกที่จะใจร้ายกับณพินดาไม่ต่างจากซาตาน
แต่ตอนนี้มึงต้องกันเพลาออกไปให้ไกลที่สุดจากเรื่องนี้ก่อน
เพื่อให้ณพินดาปลอดภัยจากภัยร้ายที่รู้ว่าคงทำลงไปเพราะแรงหึงหวงแน่
เรื่องนี้มึงต้องช่วยกูอายุ
คราวนี้ถึงคราวที่อาทิตย์เป็นฝ่ายเล่าแผนการบ้าง แล้วเวทิตก็เข้าใจถึงแผนการและพร้อมที่จะทำมันในทันที